ขอเสียงปรบมือกับคุณสิงโต
ขอบคุณครับ
โอ้โห
สัญญาว่า ขอบคุณมากครับ สัญญาว่าถ้ามีอีเวนต์หน้าๆต่อไปอีก หรือว่าได้มาเจอกับคอมฟอร์ตหรือทางบิ๊กซีอีกนะฮะ จะเปลี่ยนเพลงบ้าง
ก็จะเป็นโทรมานะโทรมาเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ
ครับ
เปลี่ยนเวอร์ชันเฉยๆ
เป็นให้รักปรากฏตัวเวอร์ชันสามช่า
นะฮะเติมปากทันไหมฮะซับหน้าทันไหมตอนนี้ นะฮะอ้าวมายิ้มแย้มแจ่มใสกันสักหน่อยฮะมาขอหนึ่งรูปนะฮะขอหนึ่งรูปเนาะ อุ้ยเดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูนะเห็นฝั่งนี้นะเกือบหมดเลยนะ นี่เห็นนะเห็นนะ บันไดนี่เห็นหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมนับให้นะเดี๋ยวเฮพร้อมกันนะอันนี้ถ่ายรูปปกติก่อนนะ3 2 1เฮ้ นี่ขอมุมนี้นึงขอมุมนี้นึงโอเคครบนะฮะครบไหมครบไหมพี่นะ ได้ไหมได้ไหมโอเคนะครับเอาขอเสียงปรบมือกับตัวเองด้วย มาเลย เป็นไงฮะ ได้อยู่นะฮะได้อยู่นะได้อยู่นะมาครับขออนุญาตฮะ พูดถึงผลงานกันหน่อย
ครับ
เราจะได้ติดตามทั้งสองท่านยังไงได้บ้าง
ปีนี้นอกจากที่เราเป็นนักแสดงแล้วด้วยเนี่ยผมต้องกลายไปเป็นผู้ประกาศข่าวฮะแล้วเขาเอง ก็ต้องกลายเป็น
ผมไม่ใช่นักแสดงนะครับผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
โอ้ยนี่
ก็ยังไม่แน่ใจว่าในช่วงเวลาของการถ่ายทำคือเมื่อไหร่แต่ว่าทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับผมกับซีรีส์เรื่อง
ครับ
X Morning ครับผมเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ติดตามรับชมปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าเดี๋ยวดูความเหมาะสมกันอีกทีครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากภริยาปาร์ตี้ Begin Again ด้วยนะจ๊ะ รอบนี้ผมว่าหลาย ๆ อย่างน่าจะไม่ได้เหมือนภริยาปาร์ตี้รอบที่ผ่านมาแล้วใช่ครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยผมว่าทั้งผมเองแล้วก็พี่สิงโตอ่ะมีวิธีการคิดในแง่การทำคอนเสิร์ตที่แบบเติบโตมากขึ้นกันทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่าอย่าทิ้งคอนนี้นะ คือต้อง
แล้วก็จะบอกว่าเราสองคนเริ่มเก็บตัวซ้อมกันแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับเริ่มซ้อมเริ่มวางแผนกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ อย่างที่ทุกๆคนคาดหวังเอาไว้อะจะได้เห็นแหละแต่บางอย่างที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้ก็อาจจะได้เห็นนะครับ
อ้าว แน่นอนอวยพรหน่อยแฟนๆบอกว่าอยากจะกดบัตรให้ได้อวยพรหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
อ่ะ
ไม่ว่าจะกดบัตรอะไรก็ขอให้ทุกคนกดบัตรได้ อะไรที่บนไว้ก็ทำ
อะไร และคำด้วย
รับคำอวยพร
อะไรที่มันเกินไปก็ไม่ต้องทำ ผมเห็นแต่ละอย่างแล้วไม่ได้เห็นผมนิมิตขึ้นมาได้ว่า
นิมิตนิมิตนิมิต
นิมิตขึ้นมาได้รู้สึกว่าอะไรที่มันเกินไปก็ไม่ต้องก็ได้
นิมิตขึ้นมา นะครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือกับคริสและสิงโต
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งคุณคริสและคุณสิงโตเลยนะครับขอขอบคุณนะชาวพิรยาที่น่ารักทุกคนที่มาเติมเต็มงานของเราในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทางคอมฟอร์ตมากๆนะครับที่วันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้พวกเราได้ใช้กันนะครับรวมถึงขอขอบคุณทางบิ๊กซีด้วยที่จัดสถานที่ให้กับพวกเราได้มีกิจกรรมร่วมกันเอาละครับตรงนี้นะชาวพิรยาทุกคนครับอย่าเพิ่งไปไหนกันอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้รับทอง1สลึงจากทางบิ๊กซีไปก็ได้นะครับดังนั้นอยู่กับเราในงานนะครับไม่รอช้าครับเราจะขออนุญาตจับทองเลยนะฮะขอเรียนเชิญคุณสุพันธิดาสุดาทิพย์ครับรองผู้จัดการสาขาบิ๊กซีรัชดาครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ นี่นะฮะคุณสุพรรณิกานะครับจับหนึ่งรายชื่อคนลึกๆฮะคนลึกๆคนทั่วๆลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะครับ พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะมาลุ้นกันนะหนึ่งใบเท่านั้นเลยครับ เอาแล้วนะฮะเอาแล้วนะฮะ อยากให้ได้นะฮะอยากให้ทุกคนได้แต่วันนี้จะมีเพียงแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นและ ผู้โชคดีอยู่ในมือผมแล้วครับ ผู้โชคดีที่ได้รับทองหนึ่งสลึงได้แก่ คุณ ระพีพันธ์เหลืองธาดาครับ ท่านไหนครับ มาเลยโอ้ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ นี่ฮะเอาให้เห็นกันสดๆไปเลยมอบบนเวทีนี้เลยนะครับ นี่นะฮะมาเรียนเชิญครับมารับจากโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณคริสคุณสิงโตอ้าวเดี๋ยวนะฮะก่อนมอบนะฮะขอเสียงปรบมือกับคุณคริสคุณสิงโตอีกครั้งหนึงครับ